สวัสดีครับ เค พี Pro Superbike นะครับวันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่กันอีกคันหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้จะเป็นตัว Bmw S พัน อาร์ อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง จด สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้รถวิ่งมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ เจ้าของเก่าเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วนะครับ เป็นเจ้าของคนเดียวนะครับคันนี้นะครับ อุปกรณ์เช่นเดิมนะครับ คันนี้เรามีให้ครบนะครับเล่มทะเบียนคู่มือ book service กุญแจสำรองนะครับ ที่สำคัญคันนี้เข้าเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราพาเดินวนดูรอบๆรถกันดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูว่ามีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าโดนพัฒนามาจากตัวเก่าพอสมควรนะครับ ในเรื่องของพละกำลังแล้วก็ ในเรื่องของ handling ในการขับขี่นะครับ รถจะขี่ควบคุมค่อนข้างง่ายกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวรถจะมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็รวมถึง torque ที่มาค่อนข้างเยอะกว่าเดิม ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ <coughs> อ่าเราพามาดูหน่อยนะครับ ลองดูที่ยางก่อนนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยรถวิ่งมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโล พวกปั๊มพวกนี้ที่มาจากที่โรงงานเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนท่อมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ Akrapovic นะครับ MotoGP Titanium นะครับ ตัวนี้จะเป็น slip-on นะครับ เสียงก็ค่อนข้างเร้าใจเลยนะครับ แต่จะไม่ดังนะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับขี่ใช้งานจริงๆนะครับ ลองดูสภาพรถครับ ใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวรถก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือในส่วนของท่อนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของชิวหน้านะครับ ชิวหน้าตัวนี้เจ้าของเขาได้ทำการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเป็นชิวหน้าดำของพิวอีกนะครับ ลองดูสภาพโดยรวมนะครับ ดูสภาพถังนะครับ ใหม่มากนะครับไร้ริ้วรอยเลย รวมถึงแป้น control ตรงนี้นะครับ ใหม่มากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเลขไมล์กันก่อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจอสี ที เอฟ ที แล้วนะครับ เลขไมล์วิ่งมาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย กิโล สามารถปรับโหมดได้นะครับสำหรับตัวนี้ตัว เอส พัน มีโหมดให้เล่นหลายโหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้จะเบิ้ลเครื่องอยู่กับที่ไม่ได้นะครับมันจะติด soft limiter นะครับ แต่ว่าเสียงก็อยากสตาร์ทฟังเสียงกันดูก่อนนะครับ ว่าเสียงจะดังประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็รถสภาพใหม่มากจริงนะครับสำหรับราคานะครับคันนี้เราตั้งไว้แค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ของแต่งไปทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้รถสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เงินดาวน์ออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของร้านก็ได้เหมือนกันนะครับ พบกันใหม่กันหน้าครับผม สวัสดีครับ